โซระ อาโออิเปิดใจน้ำตาคลอ ลูกชายถูกบูลลี่เพราะอดีตแม่เคยเล่น AV โซระ อาโออิอดีตดารา AV ดังเผยลูกชายถูกบูลลี่เพราะอดีตของแม่โดนล้อว่าเป็นลูกนางเอกหนังโป๊ ในยุคที่เราพูดกันเรื่องการไม่ตัดสินใครจากอดีตแต่ดูเหมือนว่าอดีตบางเรื่องก็ยังตามหลอกหลอนแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ชื่อของโซระ อาโออิอดีตดารา AV ชื่อดังแห่งยุค 2000S อาจเคยถูกจดจำในฐานะไอคอนของวงการบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ในญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันเธอในวัย 44 ปีได้เปลี่ยนบทบาทชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงจากนักแสดงชื่อดังกลายเป็นคุณแม่ลูกสองที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายและทุ่มเทเพื่อครอบครัว ฉันเลิกแสดงหนังผู้ใหญ่ไปนานแล้วฉันแต่งงานมีลูกมีชีวิตที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ดูเหมือนว่าอดีตของฉันจะไม่ยอมปล่อยฉันไปเสียที เมื่อไม่นานมานี้โซระออกมาเปิดเผยว่าลูกชายฝาแฝดวัย6 ขวบของเธอถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนด้วยคำพูดแสบลึกถึงหัวใจ ว่า แม่ของเธอเป็นนักแสดงหนังโป๊น่าสมเพชเกิดมาเป็นลูกของคนแบบนั้นไม่มีวันมีความสุขหรอก คำพูดที่ไม่ควรหลุดจากปากเด็กคนไหนแต่กลับแทงลึกถึงใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะเป็นแม่ที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่โซระที่เจ็บแต่ลูกชายของเธอก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่เธอในฐานะแม่รับไม่ได้ ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นฉันจะย้อนถามตัวเองเสมอว่าใครกันที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าเราน่าสมเพชแต่ฉันก็เข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้ใจดีเสมอไป แม้จะเจ็บปวดแค่ไหนแต่โซระก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เธอกลับใช้เหตุการณ์นี้สอนลูกว่าแม่คนนี้เคยมีอดีตแต่ไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนไม่ดี และไม่ว่าสังคมจะมองเธอแบบไหนเธอก็ยังเป็นแม่ที่รักลูกที่สุดในโลก ตั้งแต่แต่งงานกับดีเจและโปรดิวเซอร์ดีเจนนท์ในปี 2018 โซระก็หันหลังให้วงการบันเทิง และมุ่งมั่นสร้างครอบครัวที่มั่นคงพร้อมเลี้ยงลูกให้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความเข้าใจ อดีตของคนหนึ่งคนควรถูกใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายลูกของเขาไหม เราในฐานะสังคมควรปลูกฝังลูกหลานให้เรียนรู้จากอดีตหรือใช้มันตัดสินคุณค่าของใครสักคน ตราบใดที่ลูกสัมผัสได้ถึงความรักจากแม่นั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของฉัน